สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาดู สาหร่ายสีเขียวค่ะทุกคนอยู่ที่ ประเทศพม่า อยู่ที่เมืองอะไรจำไม่ได้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ สาหร่ายสีเขียว ว้าว ตรงนี้ก็สวย มิงกะลาบา มิงกะลาบา ดูสวยจังเลย ว้าว มันลื่นไหม ที่มานะไม่ลื่นใช่ไหม โอเคค่ะ นี่ดู นอกจากจะมีสาหร่ายสีเขียวแล้วก็ยังมี หินค่ะ ที่ออกเป็นสีขาวอย่างเงี้ย ว้าวมาก ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ เขาบอกว่าไม่ลื่น ว้าวมาก เขียวแต่ยังเขียวไม่หมด นี่ค่ะ สวยมากเลย ดูอย่างนี้สวยไหมทุกคน สวยมาก ไม่อยากเหยียบเขาเลย เราต้องเหยียบเขาอะ สวยมากค่ะ นู้น เป็นกิโลเลยค่ะทุกคน แล้วที่สำคัญอ่ะเขาจะมีหินสีขาวเนี่ย หินสีขาวเนี่ยสวยเหมือนกันค่ะ ทุกคนอยู่ตรงเนี้ย อ๋อ อันนี้เป็นรูปหัวใจนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งอันดามันใช่ไหมคะ อ๋อ ฝั่งนี้เป็นฝั่งของทะเลอันดามันนะคะ ว้าวมากเลย ไม่อยากเหยียบเขาเลยอะแต่เราต้องเหยียบเขาเราเดินในหลุมก็ได้ เราไม่อยากเหยียบเขาเนาะเราก็เดินในหลุม สวยค่ะทุกคน ว้าว นี่แหละคือ จุดที่ทุกคนอยากจะมา สาหร่ายสีเขียวนี่แหละค่ะ สวยมาก เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ไปตามชายหาดตรงนี้เป็นกิโลเลยนะ สวยมากเลย ธรรมชาติสร้างสรรค์ นี่คือแก๊งของเรา ว้าวมากค่ะ สวยมาก นู่นไปถึงนู่นเลย แล้วเราก็ถอดรองเท้าเดิน ไม่ลื่นด้วยค่ะ มันเหมือนมันเป็นหิน อ๋อ อันนี้ที่เขาผูก เอาไว้ผูกเรือ นี่ค่ะ ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้คือทะเลอันดามัน อยู่ในเมืองไหนไม่รู้ค่ะ เพราะว่าเรามาจากเมืองลาบุตตา แล้วก็มาขึ้นเกาะตรงเนี้ยค่ะ เกาะนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะ นี่ค่ะสวย สวยมากทุกคน มองไปแล้วก็จะเขียว ชายหาดสาหร่ายสีเขียว ที่ประเทศพม่า ฝั่งอันดามันค่ะ อยู่บนเกาะ เป็นเกาะอะไรสักแห่งที่เราไม่รู้จักชื่อ สวยมากค่ะทุกคน ว้าวมากเลย ถ่ายรูปออกมาอย่างเงี้ยสวย โอ้ไปถึงโน่นเลย ยาวเป็นกิโลกิโลเลยนะ แต่เราลงตรงจุดนี้ แล้วมันก็จะมีอยู่ฝั่งนู้น นี่เราดูใกล้ๆเนาะ พาดูใกล้ๆ ไป เราก็ย่องไปนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากจะเหยียบเขา แล้วก็ลงหลุม เหยียบตรงหลุมอย่างเงี้ยค่ะ ขนาดนั้นก็ยังเหยียบอยู่นะ ค่ะ สวยมาก ดูแบบเป็นทุ่งยาวๆค่ะ สวยมากเลย ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าลมก็มีลมอยู่นะ มาดูฝั่งนี้ ว้าว มันโดนแดดแล้วมันก็จะสวยนะทุกคน นี่ โดนแดดแล้วก็จะสวยมากเลย ว้าวมาก เราไม่รู้จักชื่อเกาะค่ะทุกคน เราจำไม่ได้ เรามานี่เรานั่งเครื่องมาลงที่ย่างกุ้ง แล้วต่อรถจากย่างกุ้งมาเมืองลาบูตา พักที่ลาบูตา1 คืน แล้วก็ ต่อเรือมานี่ จากย่างกุ้งมาที่เมืองลาบูตาเนี่ยนะ นั่งรถประมาณ 6-7 ชั่วโมงค่ะทุกคน เพราะว่าทางจริงๆทางมันประมาณ200กว่ากิโล แต่ทางมันไม่ดี แล้วก็จากลาบูตาแล้วก็ข้ามเกาะมาตรงเนี้ย สวยมากเลยค่ะทุกคน ว้าวมาก จุดเด่นอีกอันนึงก็คือหินสีขาวนี่แหละค่ะทุกคน นี่คือหินที่อยู่ตรงหาดสาหร่ายสีเขียว สวยมากๆเลย นี่ค่ะ พาไปดูหินใกล้ๆค่ะทุกคน ว้าว ดูตรงนี้ เนี่ยค่ะ หินตรงนี้ก็สวย นี่ค่ะ เราพามาดูมุมนี้ฝั่งนี้ค่ะทุกคน เราพามาดูฝั่งนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไปแล้ว เดี๋ยวตอนเช้าจะมาอีกนะ แต่ตอนนี้เราพามาดูฝั่งนี้ก่อน นี่ค่ะ ว้าวมาก หิน
ยังไงฟ้าให้ อ๋อ ฟ้าตรงนี้
สวยค่ะ นี่ยังสวยเลย ก่อนหน้านั้นนะ เรามาจากฝั่งโน้น แล้วเราก็เดินมาฝั่งนี้นะ นี่ค่ะ หาดสาหร่ายนี่นู่นไปถึงนู่นเลยค่ะทุกคน ปลายแหลมนู่นเลย เป็นกิโลเลยยาวเป็นกิโล นี่แล้วก็จะมีหินสีขาวแบบนี้ค่ะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาอีกค่ะ พรุ่งนี้เช้าจะมาดูอีก ก่อนที่น้ำทะเลจะขึ้นเนาะ ตอนนี้น้ำทะเลมันลด มันก็เลยเห็น สวยค่ะสวย การเดินทางมาที่นี่ไม่ใช่ง่ายๆเลย ทุกคนนั่งรถจากย่างกุ้งเป็น 7 ชั่วโมง มาถึงเมืองหนึ่งพักค้างคืน แล้วก็ตอนเช้าก็ต่อมาที่เกาะนี้อีก กว่าจะมาถึงจุดนี้ มันทรหดมาก สวยมากค่ะ สวยมาก พรุ่งนี้เช้าเราจะมาอีกเนี่ย เราจะพาทุกคนมาดูอีก นี่คือทะเลอันดามัน แต่ไม่ได้ใกล้ฝั่งไทยนะคะทุกคน อยู่ติดกับอ่าวเบงกอลเลยนะ อันนี้คือ ภาพมุมสูงค่ะทุกคน เราถ่ายตรงที่สูงนะ เนี่ยค่ะ ทะเลอันดามัน
ไม่ครับหลวงพ่อเขาก็ให้ผมคุยด้วยเขาก็ช่วยด้วย จริงๆถ้าเขาไม่พูดอะเขาไม่มีปัญหาหรอกแต่เขา ไม่รู้ผมไม่ได้ตามหรือเปล่าแต่เขาไม่ใจเขาบอกว่า เขาลำบาก เขาก็แต่งตัวมาไม่รู้เป็นตำรวจ เมาด้วย คนตามเนี่ยคนว่าไม่เราคนตามเรา
แล้วก็ลงจากรถคันนี้ค่ะ แล้วก็จะไปต่อ รถคันนี้นะคะ เพื่อจะไปเรือ ขึ้นเรือต่อนะคะทุกคน นี่คือการเดินทางของเรา จะไปหาที่พักกัน เมืองอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ที่นี่เมืองอะไรคะ
ช่องว่า
ช่องวะ
ช่องว่า
ช่องวะ ที่นี่เมืองชองวะนะคะทุกคน ขายขนมอะไรไม่รู้ เออ เอาอยากกินไป
ที่มีตังเรือไหม
มี เขาขายอะไรก็ไม่รู้ หัวหน้าอยากกิน เอา อ๋อ
500
เอา
ขนมไม่นั่นแพนเค้กพม่าอร่อย ฮะ เพราะมันนายมันต้องไปเขาบอกให้รอไม่ได้ตัวถ้ามันนาย
ถ่ายรูปกันด้วยนะคะ
ใครอยู่ตรงนั้นนะถ่ายไป
เอาไปนั่งบนนี่ไปไปไป ไปนั่ง เดี๋ยว เข้าที่ได้เองอะ
นี่เราลงจากรถกันแล้ว กระเป๋าแดงนี่ของ
ยูทูบเบอร์อีกแล้ว
ของคนนี้แหละค่ะแดงๆน่ะ กลุ้มใจ ตอนแรกตกใจพี่หาไม่เห็น
ให้พี่มาถ่ายรูปให้หน่อย
จะถ่ายให้หรือจะถ่ายเอง
ต้องมา ถ่ายเลยถ่ายเลย
เราก็จะไปต่อเรือนะคะทุกคน โน่นท่าเรืออยู่โน่นปะ แล้วก็ไปต่อเรือ เขาคงตกใจนี่พวกนี้มาจากไหนกันเนี่ย เราจะออกอีกจากเกาะหนึ่งแล้วก็จะไปอีกเกาะหนึ่ง
เรือเปิดประทุน
นี่ค่ะ โอ้ ต้องมีฝีมือมากเลยนะตอนเดินอ่ะ นู่นค่ะเรือลำนู้นค่ะ ที่เราจะขึ้น
เอาไป
แล้วเราก็ไปต่อ นี่คือชีวิต ของเรา
ကျွန်တော်မှတိုင်လေတာလေအဲ့ကုန်သေးတဲ့စကားပြောအဲ့ဒါစိတ်ကိုညစ်တာ
ขอบคุณค่ะ
အဲဟုတ်တယ်ဘယ်လိုလုပ်တတ်တော့မလဲ
อ๋อ
စိတ်ကိုနှလုံးချရတော့တယ်
วู้ นี่ต่อเรือลำนี้ โอเคขอบคุณค่ะ
แม่น้ำอะไรนะคะ
แม่น้ำพระสิมเมืองพระสิมอ่ะ
แม่น้ำพระสิมเมืองพระสิมเราจะไปต่อเมืองพระสิม
โน่น คุณหล่อ ถ่ายรูปหน่อยใครหล่อใครสาวคน
เราออกจากเกาะปีขยายแล้วเราก็จะไปพระสิมต่อนะคะ
นี่มันเป็นน้ำทะเลนะครับเป็นสีฟ้า
ถึงท่าเรือเมืองพระสิมแล้วค่ะทุกคน เราจะมาพักค้างคืนที่นี่ เรามาจากทางโน้น เราก็จะขึ้นตรงนี้ มีไฟแสงสีด้วยนะ
แต่ไม่ใช่ฝั่งที่เรามา อันใหม่
เราก็จะขึ้นไปข้างบน จะมีตำรวจตม.มาตรวจเราด้วยนะ ถ่ายไม่ได้เนาะ อ๋ออันนี้เขาขายปลา
นี่ไงนี่ไงขายปลา
เขาขายปลา
ปลาทะเล อ๋อ
มีไฟแสงสีด้วยนะ อ๋อ นี่ไงมีรถมารอรับเราอีกแล้ว เราต้องต่อรถอีกใช่ไหมเนี่ย ไปที่พัก ออกจากเมืองนั้นมาเมืองนี้ นั่งรถลงเรือ ว้า นี่ค่ะ แล้วเราก็จะต่อรถคันนี้ไปที่พักค่ะ
ขึ้นไปกระเป๋ามา คนอ่ะไหวป่ะ
หลังจากตัวมอตรวจเอกสารของเราเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็นั่งรถต่อมาอีกเนาะประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ ก็มาถึงที่นี่ค่ะ เป็นที่พักของเราคืนนี้ นี่คือที่พักของเราคืนนี้ ที่เมืองอะไรก็ไม่รู้ค่ะจำไม่ได้ จังหวัดพระสิน นี่เป็นเจดีย์อีกเจดีย์หนึ่งค่ะ ทุกคนในยามค่ำคืน เรามาถึงที่พักแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็เดินผ่านตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลยถ่ายมาให้ทุกคนดู นี่ค่ะ เจดีย์สวยเขาจะ แสงเขาจะสวยค่ะ